เริ่มขออัปเดตหน่อยสรุปแล้วเป็นยังไงบ้าง
เรื่องที่โดนคดีความใช่ไหมคะตอนนี้ก็เป็นดำเนิน
คดีความเออ
process ตามที่คุณตำรวจทำให้เรียบร้อยแล้วก็มีเอกสารมีหมายจับเรียบร้อยนะคะแต่แค่ว่ารอเจอตัวเขาแล้วก็ให้เขาเข้าไปรับฟังข้อกล่าวหาเพราะว่าจริงๆในส่วนนี้คือเขาติดต่อให้คนอื่นติดต่อมาคืนเงินส่วนหนึ่งแต่ส่วนน้อยมากๆซึ่งมันไม่ใช่จำนวนที่แบบที่ถูกต้องอะค่ะก็คือแล้วกับคนน้องบางคนหลายๆคนที่เขาติดต่อมาหาแพงเพราะว่าเขาเห็นว่าแพงแบบแจ้งความไว้แล้วน้องเขาก็แจ้งความด้วยอะไรเงี้ยก็เขาบอกว่า
เออ
ปิดบล็อกเบอร์บล็อกไลน์แล้วก็โทรไปไม่รับแล้วก็ติดต่ออะไรไม่ได้เลยเหมือนเดิมนะคะ
อืม
อันนี้คือเขาแจ้งความกลับมาเราเหรอ
ไม่ใช่ค่ะคือเหมือนกับน้องคนอื่นก็รวมตัวกันเพื่อที่จะไปแจ้งความเหมือนกันเพราะตอนนี้เจ้าทุกข์ค่อนข้างเยอะมันจะกลายเป็นคดีฉ้อโกงไม่ใช่คดีแบบ
อ๋อไปแจ้งความเขาเหมือนกัน
เหมือนคิดเหมือนโกงเป็นคดีทางแพ่งแล้วเพราะมันเป็นคดีอาญาแล้วก็ทางตัวของคุณอ้ำเนี่ยเขามีคดีติดตัวอยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นการลักขโมยรถหรือว่าลักทรัพย์ด้วยค่ะตรงส่วนนี้แล้วก็มีคดีฉ้อโกงอีก2คดีซึ่งถ้ารวมของคดีแพงก็เป็น3คดีเหมือนกัน
อ่า
แต่ว่าเขาไม่มาพบ อะไรเลยสักอย่างเลยเหรอ
เขาไม่ติดต่อไม่อะไรแล้วแพงก็ไม่ติดต่อเพราะว่าแพงว่าแพงชัดเจนกับพี่เขามากแล้วแล้วก็ให้เวลาคือจริงๆเราไม่ได้อยากให้มัน process มาถึงตรงจุดนี้แต่ว่าแพงบอกไปแล้วว่าพี่ทำแบบนี้ไม่ได้เพราะถ้าพี่ทำแบบนี้พี่ก็จะไปทำกับคนอื่นต่อๆไปซึ่งตั้งแต่เกิดเรื่องเนี่ยคนติดต่อแพงมาเยอะมากแล้วก็ส่งหลักฐานส่งอะไรมาซึ่งจริงๆแพงบอกว่าเฮ้ยแพงไม่เกี่ยวนะเพราะเป็นเรื่องอันอื่นของคนอื่นเนี่ยแพงก็ไม่สามารถไปช่วยเขาได้เพราะแพงไม่ได้มีข้อมูลหรือ
อ่าอ่าอ่า
ข้อมูลอะไรหรืออยู่นะเหตุการณ์นั้นแพงขอเอาเหตุการณ์ที่แพงกับเพื่อนอีก7คน8คนที่เจอ บอกแจ้งดีกว่าแพงก็เลยใช้แต่ตรงส่วนของคดีความของแพงแล้วก็แพงแนะนำให้คนอื่นว่าถ้าเกิดใครมีปัญหาเขาหรือมีหลักฐานการโอนเงินอย่างเงี้ยแพงว่าเข้าไปแจ้งความเลยดีกว่าค่ะเพราะว่าจริงๆมันนอกเหนือจากตัวแพงแล้วยังมีคนอื่นที่เขาแจ้งความในคดีฉ้อโกงไว้แล้วด้วยอะค่ะ
ถ้าถามว่าเม็ดเงินที่เขาไม่ได้จ่ายเรามันเยอะมากถึงขั้น
มันไม่ได้เยอะหรอกค่ะพี่มันเป็นเงินแค่น้อยนิดมันเป็นแค่เงินค่าน้ำมันที่เงินช่วยอยู่แล้วแต่ว่าการที่มันเกิดเหตุการณ์อย่างเงี้ยขึ้นน่ะแพงแค่รู้สึกว่าเขาไม่ได้ทำมาครั้งแรกครั้งเดียวแพงก็เข้าไปถามหลายๆคนที่เกิดเหตุการณ์คือเขาทำแบบนี้มาหลายครั้งแล้วแล้วพอหมดพอเงียบเรื่องเงียบเขาก็ออกไปทำกับคนอื่นอีกซึ่งแพงรู้สึกว่าอย่างเราเราไม่เดือดร้อนเรื่องเงินตรงส่วนเนี้ยแต่มันมีคนอื่นอีกเยอะมากที่เขาเดือดร้อนแล้วเขาก็รู้สึกว่ามันเอาเปรียบอะพี่ทำงานจะได้เงินมากเงินน้อยมันก็คือเงินที่เราสมควรจะได้แล้วเขาทำแบบนี้มันกลายเป็นความเคยชินในสิ่งที่ทำเป็นความเคยชินแล้วก็เอาชื่อคนนู้นคนนี้มาแอบอ้างสมมติหนูไปทำงานเขาเขาไม่จ่ายเงินหนูแต่เขาถ่ายรูปหนูเขาเอารูปหนูไปอ้างกับคนอื่นอย่างเงี้ยซึ่งเหมือนกันว่าคดีเนี้ยที่เกิดขึ้นกับหนูคือเขาให้เพื่อนหนูซึ่งไม่ได้เกี่ยวกับเขาเลยหนูไม่รู้จักเขาเลยเป็นการส่วนตัวมาติดต่องานหนูหนูก็เชื่อว่าเพื่อนหนูคนเนี้ย
อืม
เขาน่าจะเอาเครดิตเพื่อนมาอ้างอ่ะซึ่งเพื่อนก็เสียใจแล้วก็เดือดร้อนแล้วก็ไม่ยุ่งไปอีกเลยเพราะว่าเหมือนเขาเคยดีลงานกันแล้วเขาได้งานเพราะเขาแบบเอาชื่อเสียงเพื่อนเรามาอ้างก็กลายเป็นทำแบบนี้ต่อไปเพราะตัวเขาแพนคิดว่าชื่อเสียงเขาแบบค่อนข้างแบบไปในทาง
เออ
negative อยู่แล้วไปในทางที่แบบมีปัญหาอยู่แล้วเขาก็เลยไม่สามารถติดต่องานใครได้เยอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อื
อ่ะก็คือยังแอบอ้างยังเอาเราไปแอบอ้างอยู่
ในส่วนตัวหนูไม่รู้ว่าแอบอ้างหรือเปล่าแต่ว่าหนูแจ้งพี่เขาไปว่า ทำไมหนูถึงไม่ให้ใช้รูปกับพวก ราชการจังหวัดว่าเอาไปโปรโมทหรือเอารูปหนูไปขายในงานโปรเจกต์อื่นๆต่อเพราะว่าหนูทั้ง 7-8 คนไม่ว่าจะเป็นน้องที่เกิดเรื่องทุกคน
อ่า
รวมกันแล้วว่าถ้าคุณไม่จ่ายเงินคุณไม่สามารถเอารูปเราไปใช้ได้ถูกต้องไหมคะพี่ว่าถ้าเกิดคุณทำงานเราทำงานเสร็จคุณไม่จ่ายเงินเราคุณจะเอารูปเราไปโปรโมทต่อคุณจะเอารูปเราไปขายสปอนเซอร์อื่นๆเพื่อเอางานอื่นต่อคุณทำไม่ได้เพราะคุณไม่ได้จ่ายเงินเราแพงก็แจ้งเขาด้วยเหตุและผลนะคะทุกอย่างเป็นเหตุและผลหมดที่แจ้งพี่เขาไปอะ
อ่าอ่าอ่า
อ่ะตั้งแต่พอข่าวออกไปเขาได้ติดต่อมาเคลียร์หรือว่า
แต่ก็คือ
เขาติดต่อผ่านทางน้องอีกคนคือไดสเกะอะค่ะเขาติดต่อผ่านเพราะว่าแพงจะคุยไม่ได้เยอะมากอยู่แล้วเพราะว่าอาจจะแบบด้วยแบบแพงไม่อยาก ดิวอะไรกับเขาพอพูดไป เขาก็ไม่
ไม่อยากฟังข้ออ้างเขาอย่างนี้ป่ะ
เขา ก็พูดในเรื่องอื่นว่าเขาจะฆ่าตัวตายว่าเขาจะอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ใช่เรื่องของเราอีก
แล้วเราก็รู้สึกว่าแบบเราก็ปวดหัวกับตรงส่วนเนี้ยจริงๆคือถามว่าสงสารไหมก็สงสารนะที่เขาแบบเป็นอย่างนี้แต่เรารู้สึกว่าเราอยากให้ดำเนินทางการกฎหมายเพื่อไม่เป็น เคสอื่นๆนะให้เป็น case study ว่าคุณทำผิดคุณต้องได้รับการ
ไม่อยากให้เป็นเยี่ยงอย่าง
เรียกว่าเขาสมควรจะได้รับโทษเพราะว่าเขาไม่ได้ทำครั้งแรกเขาทำมาหลายครั้งแล้วอะค่ะแล้วตัวแพงเองแพงไม่ได้โกรธขนาดนั้นแต่แพงแค่รู้สึกว่าทำไมต้องหลอกกันด้วยแล้วเอาชื่อแพงให้แพงไปหาน้องมาแล้วเอาชื่อของการแบบ เฮ้ยงานการกุศลช่วยเหลือกันเราไม่มี budget เยอะนะทุกคนรู้อยู่แล้วอะค่ะ
คือหลอกซ้ำหลอกซ้อน
หลอกซ้ำหลอกซ้อนอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ไม่สำนึกเลยแล้วก็หาว่ากลับผิดเป็นถูกว่าพวกเราอะไปรังแกเขาอีกซึ่งหนูก็ถามพี่เขาว่าพี่ไม่มีเงินแต่พี่จ้างพวกหนูไม่ได้เขาก็บอกว่าเขาจะได้เงินจากคนนู้นคนนี้ซึ่งเพื่อนไปถามมาก็เหมือนเขาไปหลอกเงินคนอื่นมาอีกซึ่งเราก็รู้สึกว่ามันหลอกต่อๆกันมาเราไม่อยากให้ใครถูกแบบเป็นเหยื่ออีกแล้วหรือว่ากระทั่งคนที่แบบเป็นคนธรรมดาที่อยากเป็นนักแสดงหรืออะไรที่ต้องแบบให้ ไปทำอะไรกับเขาอย่างเงี้ยแบบคือมันมีหลายอย่างที่แพงไม่สามารถพูดได้เพราะบางเรื่องมันไม่ใช่เรื่องของแพงจริงๆแพง
ไปหลงเชื่อ
อ่าอ่า
เอาแต่เรื่องเคสของการที่เขาหลอกพาหนูไปในป่ากลับบ้านตี 4อย่างเงี้ยพี่หมาจะไล่กัดหนูอย่างเงี้ยแบบพาหนูหลอกเข้าป่าหนูรู้สึกว่าแบบ
อ่ะฉันเดินเข้าไปอย่างเงี้ย
หนูไปหนูใส่ส้นสูงไปด้วยหนู
แล้วเดินเข้าป่าแต่ส้นสูงเนี้ย
ไม่ได้เอารองเท้าไปเปลี่ยนหนูนั่งรถตู้แล้วหนูก็บอกว่าน้องๆไม่ต้องลงเดี๋ยวพี่ลงเองเพราะว่าเราก็แบบเหมือนโตเพราะว่าเราก็เป็นห่วงน้องแล้วแบบ แล้วนางก็เดินลงไปใส่ส้นสูงอ่ะใส่ส้นสูงหนูก็ลงเข้าป่าลุยป่ายุงกัดอีกที่แบบเราก็ ตี 4 ตี 5กลับบ้านอ่ะ
แต่แรกๆเลยเขาเคยเหมือนว่าเป็นมีทีท่าว่าเหมือนคุยกับเราแล้วเหมือนขอความเห็นใจเราไหมอ่ะ
ก็มีค่ะกรีดข้อมือส่งรูปกรีดข้อมือมาให้ดูซึ่งน่าจะเป็นรูปเก่าหรือว่าอาจจะทาสีหรือเปล่าหนูไม่แน่ใจเพราะว่าหนูก็ไม่เข้าใจว่าทำไมต้องส่งมาเนี่ยพวกเธอกดดันฉันฉันจะตายแล้วอะไรเงี้ยคือหนูก็แบบเอ้ยอย่าเพิ่งตายพี่มาใช้หนี้ก่อนอย่าเพิ่ง
เป็นแบบนั้นใช่ไหม
คือการตายไม่ได้ช่วยให้ทุกอย่างดีขึ้นการบอกว่าเราจะฆ่าตัวตายมันเป็นการแบบ ตลกมากสำหรับหนูแต่หนูก็คือไม่ได้อยากให้เขาตายนะแต่แค่รู้สึกว่าทำไมต้องเอาเรื
ไม่ใช่เอาเรื่องตาย
เอาเรื่องตาย
่องตาย
มา
มาข่มขู่ฉันอีก
มาขู่เรากลายเป็นว่าดู
ดูเราเป็นดูเราบาปนะเออ
เออ อ่ะแล้วตอนนี้ตำรวจเขาว่ายังไงบ้างตามจับไหมหรือว่าเจอแล้วจับเลย
ก็ตำรวจก็บอกว่าเขามีหมายอยู่ค่ะเขามีหมายเรียกแต่ว่าเขาไม่ได้มาตามที่เรียกแล้วก็คือ
แสดงว่าเรียกเพราะ
มันเป็นกระบวนการที่ทั้งหมดที่ทุกอย่างเงียบเนี่ยไม่ได้แปลว่าแพงเงียบนะคะแพงก็ตามเรื่องอยู่
ทำเรื่องตามกฎหมาย
ในส่วนของแพง
เขาเรียก ครบสามครั้งเป็นหมายจับหรือยังอ่ะ
แสดงว่าหมายเรียกอะครบแล้วหมายเรียกครบแล้ว
มีค่ะมีหมายจับค่ะ
ครบแล้วใช่ไหมอ๋อ
ตอนนี้ก็เปลี่ยนเป็นหมายจับแล้ว
มันมีหมายจับซึ่งไม่ใช่ของแพงอยู่ด้วยค่ะ
อ๋อ
ของหลายเจ้าใช่ไหมที่โดนไปพร้อมกันคราวนู้น
ก็มีหลายคนแต่ขอไม่เอ่ยตรงนั้นแล้วกันเพราะว่าเราไม่ทราบใน
อ่ะ
ใน process ของคนอื่น
ตรงนั้นใช่แต่ของเราอ่ะเราถึงออกหมายแล้วว่าหมายเรียกเราไม่มาหมายเรียกไม่มากี่ครั้งกี่ครั้งก็ว่าไปเพราะว่าคุณตำรวจบอกว่าคือเราทุกอย่างทำเนี่ยเราไม่ได้ข้ามขั้นเราไปตามขั้นตอนตอนแรกคือเขาจะให้เราฟ้องด้วยซ้ำในทางคดีทางแพ่งเขาบอกว่าฟ้องแพ่งมันเป็นกระบวนการที่แบบนานยาวนานมากซึ่งถามว่าถ้าแพงจะสู้ไหมแพงก็สู้เพราะว่า
ยุ่งยากไม่สิ้นเปลือง
ไม่ได้อยากได้เงินแต่อยากให้ได้ความถูกต้องกับทุกๆคนแล้วก็อยากให้เขารับรู้ว่าคนทำผิดทำแบบนี้ต่อไม่ได้แล้วทำซ้ำทำซ้อนไม่ได้เด็ดขาด
อ่ะถ้าเขาดูอยู่เรามีอะไรจะบอกเขาไหม
ก็ไม่มีหรอกค่ะขอบคุณนะคะพี่อ้ำที่ทำให้เกิดเหตุการณ์วันนี้ก็อย่างน้อยๆแพงได้เรียนรู้ว่าการดีลงานอะไรกับใครก็ต้องทำให้มันชัดเจนกว่านี้ขึ้นแล้วก็รอเจอตำรวจนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ ค่ะแพงพูดอะไรไม่มาก